Ferrari 296 GTS เวอร์ชั่นเปิดประทุนของรถสปอร์ตตัวแรงขุมพลัง Plug-in Hybrid Generation ที่ สาม ของ Ferrari เปิดตัวในประเทศไทยแล้วนะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท แต่สำหรับคันที่คุณเห็นอยู่นี่นะครับ มีการตกแต่งพิเศษราคาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านบาทโดยประมาณนะครับ เรื่องราวของเขารายละเอียดต่างๆเป็นยังไง ไปดูกันครับ ก็เรียนกันตามตรงนะครับว่าเจ้าตัว GTS เนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยความแตกต่างของ GTS กับตัว GTB ก็คือในส่วนของระบบเปิดหลังคาที่เป็นแบบ hard top เท่านั้นนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ ส่วนคำว่า GTS ก็มาจากคำว่า Grand Touring Spider นั่นเองนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขอเท้าความกันสักนิดนึงนะครับว่าเจ้า สองเก้าหก นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรง่ายๆครับ เริ่มมาที่ชื่อก่อน สองเก้าหก เนี่ยมาจาก สองเก้า มาจากพิกัดเครื่องยนต์ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซีซี นะครับ ส่วน หก ก็คือเขาเป็นเครื่องยนต์แบบ หก สูบนั่นเองนะครับ นี่คือตัวชื่อรุ่น ส่วนในแง่ของการดีไซน์แรงบันดาลใจก็มาจากตัวรุ่น สองห้าศูนย์ นะครับ เป็นรถในสไตล์ของสปอร์ตส่วนคันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากสนามแข่ง Formula วัน นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันในส่วนของดีไซน์กันก่อน อย่างคันนี้ที่คุณเห็นเนี่ยครับ สีของเขาโดดเด่นมาก แปลกตามาก เพราะว่ามันถือว่าเป็นสีพิเศษที่ต้องสั่งนะครับ ถ้าสีเนี้ยถ้าคุณจะสั่งในรุ่นอื่น จะต้องจ่ายเพิ่ม สาม ล้านบาท แต่สำหรับเจ้าตัว สองเก้าหก GTS และ GTB นะครับคุณจะจ่ายเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนบาท เพราะอะไรทำไมถึงได้จ่ายถูกกว่า เพราะว่าตัวนี้เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นั่นเอง ทำให้เวลาเสียภาษีเนี่ยมันถูกลง เวลาที่เราใส่ออปชันเติมเข้าไปเนี่ยมันก็เลยถูกลงไปด้วยนั่นเองนะครับ ความพิเศษในแง่ของการดีไซน์ตัวรถคันนี้ เป็นเรื่องของอากาศพลศาสตร์ พูดให้เข้าใจง่ายๆ คือรถเขามีความลู่ลมมาก แล้วก็มีการสร้างแรงกดทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลัง อย่างชนิดที่เรียกว่ามหาศาลถ้าคันนี้ขับด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จะมีแรงกดอากาศกระทำกับตัวรถเนี่ย สามร้อยหกสิบ กิโลกรัม น้ำหนัก สามร้อยหกสิบ กิโลกรัมอ่ะ มากดอยู่ที่ตัวรถอ่ะ คุณนึกนึกนึกดูแล้วกันว่ามันหนักขนาดไหน เขาทำได้ยังไง มาจากการออกแบบล้วนๆครับ หนึ่ง จุดนี้ครับ ที่สปอยเลอร์ด้านล่างเห็นไหมว่าจะมีครีบอยู่ตรงนี้ แล้วก็ครีบที่สร้างแรงตรงนี้ครับ เนี่ย สร้างอากาศ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญ เห็นไหมนี่คือช่องดักอากาศ มือผมหายไปได้เลย นี่คือหนึ่งในการออกแบบที่ผมใช้คำว่าสุดยอด นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของนี่ฮะการสร้างแรงกดอากาศ คุณเห็นความลู่ลมความลาดเอียงของตัวรถไหมครับนี่ฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้แรงกดอากาศ สามารถ กดตัวรถให้เกาะติดอยู่กับพื้นได้ แล้วก็ถ้าทางด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เวลาอากาศไหลผ่านรถเนี่ยครับมันจะสร้างแรงกดให้กับตัวรถด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ครับมาจาก สนามแข่ง เอฟ วัน ด้วยเช่นเดียวกันในแง่ของการดีไซน์ นอกจากนั้นครับถ้าเป็น ตัว จริงๆตัวตัว จี ที บี ก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว GTS เนี่ย มันจะเห็นเด่นชัดกว่าคือตัวชุดสปอยเลอร์ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์นะ สร้างแรงกดอากาศอย่างที่ผมบอกไว้เนี่ยฮะรีดจากด้านบนไหลลงมาสู่ทางด้านหลังตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีสปอยเลอร์พิเศษ ที่ถ้าขับด้วยความเร็วสูง มันจะเผยอขึ้นมาตรงนี้ เพื่อรีดอากาศออกไป ไม่ทำให้อากาศมาไหลวนทางด้านหลังนะครับสำหรับดีไซน์ทางด้านท้ายเนี่ยครับท่อก็จะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างทั้งหมดตรงนี้เป็นแบบ diffuser แล้วก็ที่เห็นว่าเป็นคาร์บอน Kevlar นี่ถือว่าเป็นชุดแต่งพิเศษอย่างที่ผมบอกไปครับว่าทำให้ราคาเขาเพิ่มสูงขึ้น มาดูในส่วนของตัว ระบบเบรกครับเบรก ชุดหลังเนี่ยเป็นแบบ สี่ pot ชุดหน้าเป็นแบบ หก pot นะครับโดยขีดความสามารถของเบรกชุดนี้ สามารถหยุดรถจากความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรนะครับใช้ระยะทางในการเบรกเพียงแค่ หนึ่งร้อยกับเจ็ด เมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเจ้าม้า แปดร้อยสามสิบ ตัวเนี่ยเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับหัวใจก็เป็นเหมือนกับรุ่น สองเก้าหก จี ที บี นะครับ มากับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid แบบ วี หก นะครับ วี หก เนี่ย เขาไม่ได้วางมุม เก้าสิบ องศานะเขาวางมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา คือจะค่อนข้างแบน ถามว่าทำแบบนั้นเพื่ออะไรง่ายๆครับ เพราะเขาเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่ เทอร์โบเนี่ยจะวางอยู่ตรงกลาง คือเครื่องจะวางแบนอย่างนี้ แล้วก็มีเทอร์โบวางอยู่ตรงกลาง เหตุผล ทำให้อากาศมันเดินไวขึ้น เลยสามารถรีดพละกำลังสูงสุดได้มากขึ้น โดยพละกำลังสูงสุดจากเครื่องยนต์นี่คือ หกร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้ามาจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้า หลักการทำงานเป็นเทคโนโลยีที่มาจากสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน เครื่องตัวนี้เรียกว่าวางกลางขับหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวชุดเคอร์ คือชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย วางต่อมา แล้วจึงจะมาเป็นชุดเกียร์ที่ส่งกำลังลงเพลาเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆ ลักษณะการทำงานขึ้นอยู่กับตัว อี ซี ยู ที่เขาจะ control ว่า ตอนนี้จะใช้กำลังจากเครื่องยนต์หรือจะใช้กำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า โดยเขาสามารถที่จะขับด้วย อี วี Mode คือใช้ไฟฟ้าล้วนได้นะครับ วิ่งได้ระยะทางไกลสุดคือ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากแบตเตอรี่ขนาด เจ็ด กิโลวัตต์อาวส์นะครับ โดยประมาณนะ ตัวเลขเป๊ะๆ ต้อง เช็คจากทาง Ferrari อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับระยะเวลาในการชาร์จนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับสำหรับชุดชาร์จที่เขาแถมมาให้กับตัวรถเองนะครับ โดย ตัวชาร์จเนี่ยจะเป็นชาร์จแบบ Type ทู นะครับ ไม่สามารถใช้ชุด Quick Charge หรือแบบ ดี ซี ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะกระแสสลับเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าคุณมี Wall Box อยู่ที่บ้านแล้ว ถ้าใช้ชุด Wall Box เนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณชั่วโมงเดียวไม่ถึงหรือไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เพราะตัวนี้แบตเตอรี่เขามีความจุเพียงแค่ เจ็ด กิโลวัตต์อาวส์เท่านั้นนะครับ โดยประมาณ นี่ชาร์จชาร์จตรงนี้นะ เจ๋งดีอะ แต่ห้ามชาร์จตากฝนนะ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่น้ำเข้าได้ เพราะมันอยู่ในแนวตรงอย่างนี้นะครับ ในส่วนของระบบส่งกำลังนั้นเป็นเกียร์แบบ เอฟ วัน Dual Clutch นะครับ ก็แน่นอนครับเทคโนโลยีจาก เอฟ วัน ด้วยเช่นเดียวกัน และ สิ่งหนึ่งที่เกือบลืมบอกเป็นกระจกนะครับ นี่ฝาครอบเครื่อง เดี๋ยวนะ ปิดง่ายๆแค่นี้ครับ ไม่ต้องกระแทกกระทันแต่ประการใดอ่ะมาดูภายในห้องโดยสารกันวิธีเปิด แบบหล่อๆต้องอย่างนี้ครับ นี่ แล้ววิธีนั่งเข้า จำกันได้ใช่ไหมต้องหย่อน ก้นลงไปก่อนนะครับหย่อนบั้นท้ายลงไป มันจะทำให้เราไม่เสียบุคลิกนะครับ นี่ อ่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารนี่คือได้พวงมาลัยชุดใหม่นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบดิจิตอลเป็น multifunction ดิจิตอลเห็นไหมว่าปุ่มต่างๆ นี่จะซ่อนอยู่นะครับ จะมีปุ่มที่เป็นอนาล็อก คือง่ายๆว่านี่ฮะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ครับที่นิ้วโป้งเรา แล้วเกียร์ตัว paddle shift เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ด้วย ถ้าเราจะเข้าเกียร์ว่างเรากด สองอันพร้อมกันนะครับ ถ้าจะเดินหน้าก็กด ปุ่มบวกแค่นี้เองนะครับ ส่วนเกียร์ถอยหลังจะอยู่ที่มือขวาตรงคอนโซลกลางนะครับ แล้วที่เห็นคอนโซลกลางเป็นลาย Kevlar นี่ก็คืออุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะครับ ต้องจ่ายเงินเพิ่มชุดนี้อยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ และที่เห็นม้าลำพองตรงนี้ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรพิเศษนะ เขาคือ กุญแจรถ ซึ่งกุญแจตัวนี้ครับ ได้รับรางวัล Red Dot Design Award นะครับ เจ๋งมากอะ่ะ ดูสิ ดูดีมากเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการดีไซน์ตัวแผงหน้าปัดนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอเป็นจอแบบดิจิตอลแล้วนะครับ นี่คือติดเครื่องแล้ว ตอนนี้อยู่ในโหมดของ อี วี เพราะคันนี้เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นะครับ ตอนนี้เครื่องติดพร้อมทำงาน แต่เครื่องยนต์ยังไม่ติดนะ แต่ผมสามารถที่จะเข้าเกียร์และขับเคลื่อนไปได้เลยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ถ้าคุณสังเกตดีๆว่าชุดแผงคาร์บอน Kevlar ชุดนี้สั่งเพิ่มสั่งพิเศษ แต่มันเป็นสีดำด้าน มันจะไม่ดำเงา เพราะอะไรทำไมถึงไม่ทำเงา ถ้าคุณติดตามผมอยู่ผมจะพูดเสมอเรื่องการที่แผงคอนโซลหรืออะไรต่างๆที่เป็นเงาเนี่ยมันจะสะท้อนเวลาที่เราขับขี่แล้วมันจะแยงตาเวลาเวลาที่เราขับได้แล้วก็กระจกทางด้านหลังมองหลังนี่แบบไร้กรอบด้วยนะครับโอ้เข้ามาแล้วรู้สึกได้เลยว่าดีอ่ะเป็นรถที่เป็นมิตรกับคนขับเราสามารถใช้งานปุ่มต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นมากเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่ามันคืออะไรเป็นยังไงไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นออปชันสำคัญนะครับนั่นคือหน้าจอฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวนี้ให้ผู้โดยสารนั้นสามารถ control ระบบ Infotainment เครื่องเสียงหรือว่าระบบ Navigator รวมถึงความเร็วที่ใช้ในการขับขี่เนี่ยสามารถดูได้แต่ถ้าไม่ชอบไม่อยากดูปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะถัดมาเป็นในส่วนของตัวเบาะนะครับเบาะนี่เป็นเบาะแบบสปอร์ตแบบ bucket seat นะครับหลังแข็งนะแต่นั่งแล้วนิ่มดีคืออาจจะไม่นุ่มมากแต่ว่าสบายครับแล้วสีนี่ถือว่าเป็นสีแดงเลยนะครับเป็นสีอะไรนะ Rosso ใช่ไหมทางภาษาอิตาลีสวยอ่ะผมผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็การตัดเย็บต่างๆนี่ถือว่าดีงามเลยนี่โลโก้ม้าของ Ferrari นะครับโดยภายในสีแดงเนี่ยตัดกับสีดำซึ่งสีดำภายนอกเนี่ยมีชื่อว่า G G O Superfast Topaco เป็นภาษาอิตาลีนะครับอ่านี่ก็ฝึกฝึกพูดเป็นครั้งแรกเหมือนกันอ๋ออ่ะเดี๋ยวมาลองหัวใจสำคัญของเจ้า จี ที เอส นั่นคือระบบเปิดปิดหลังคาครับง่ายๆนี่ฮะเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูเขาบอกว่าใช้เวลาในการเปิด สิบสี่ วินาทีปิดก็ สิบสี่ วินาทีเท่านั้นนะครับลองจับเวลากันดูนะครับนี่แค่นี้เองครับเสร็จเรียบร้อยง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาลองเปิดประทุนกันดูครับนี่ครับเขาบอกว่าเวลาเปิดเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงแค่ สิบสี่ วินาทีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ความพิเศษของหลังคาชุดนี้คือมีน้ำหนักเบาคือจะแตกต่างจากตัวหลังคาแบบ hardtop ของรุ่นอื่นๆนะครับซึ่งตรงนั้นจะหนักแล้วก็ตัวนี้ใช้แค่มอเตอร์เพียงชุดเดียวเท่านั้นตัวอื่นจะมีทั้งระบบไฮดรอลิกเพราะหลังคามันหนักจำเป็นที่จะต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างในการขับเคลื่อนเพื่อให้หลังคาเนี่ยมันเข้าพับเก็บได้ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับเยี่ยมและมาแล้วครับระบบ เอส โอ เอส คือถ้าเกิดปัญหาหรือเกิดต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ Ferrari มีปุ่มนี้เอาไว้เรียกเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนครับเยี่ยมมากดีงามมาดูด้านหน้ารถกันบ้างนะครับว่าภายใต้ฝากระโปรงหน้านั้นมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านี่เดี๋ยวให้ดู เปิดวิธีเปิดอ้าวตะกี้ยังเปิดง่ายๆอยู่ง่ายๆแค่นี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้คือถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า บรรดาออปชันต่างๆโค้ดต่างๆจะซ่อนอยู่ในนี้ครับแล้วก็ถ้าได้มาดูเวลาเราเก็บกระเป๋าเดินทางหรือเอกสารหรืออะไรก็ตามมาใส่ไว้ที่ทางด้านหน้ารถนี้นะครับพอด้านหลังเป็นคือเครื่องนะครับแล้วที่เห็นแผงคาร์บอนพวกนี้บอกเลยนะครับว่า ออปชันที่สั่งพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะครับและชื่อสีย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสีนี้สีพิเศษมีชื่อว่า Grigio Superfast Opaco นะครับพูดง่ายๆว่าคือสีเทาด้านนั่นเองนะครับทำให้รถดูมีขนาดเล็กลงแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้นแม่ สวยอะผมชอบ เห็นแล้วก็บอกตามตรงนะครับว่า อยากซื้อมากๆนี่ฮะวิธีปิดก็ง่ายๆแค่นี้ครับสนใจจองซื้อง่ายๆเลยครับติดต่อที่ Cavallino Motor นะครับที่ถนนเพชรบุรีซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย Ferrari อย่างเป็นทางการในประเทศไทยซึ่งคุณจะได้รับการรับประกัน เจ็ด ปีนะครับรวมถึง Warranty แล้วก็ตัว Service Package แถมให้เลยนะครับ ยี่สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับราคาเริ่มต้น โดยคุณสามารถจองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปส่วนการรับรถจะเริ่มต้นในประมาณปีหน้านะครับกว่าจะได้ก็ รอกันนิดหนึ่งนะครับถามว่าน่าซื้อน่าคบหาไหมถามใจคุณเองดีกว่าว่าชอบเขาหรือเปล่าชอบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ในแง่ของตัว Product เมื่อเทียบกับตัว จี ที บี กับ GTS พื้นฐานไม่ต่างกันต่างกันที่หลังคาเปิดได้กับหลังคาเปิดไม่ได้แค่นี้เองและถ้าคำใบ้ของผมนะครับ แน่นอนครับหลังคาเปิดได้คือ favorite คือความชอบส่วนตัวมากกว่าเหนือสิ่งอื่นใด ถ้าคุณจองวันนี้ระหว่างรุ่นหลังคาแข็งเปิดไม่ได้กับ GTS ที่หลังคาเปิดได้เนี่ย GTS จะได้รับรถก่อน ถ้าอยากได้ไว มานี่ครับ GTS ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อยากได้จังเลย ยี่สิบห้า ล้าน